สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เบิ่งถังเด้อค่ะทุกคน เห็นถังบ่สามสี่ใบที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเจ้านะคะ ข้อยกลับมาถึงบ้านเนาะ ฝาบ้านมันหล่นลงมาสามแผ่นครึ่ง แล้วเช้ามาฝาบ้านหล่นลงมาอีกแผ่นหนึ่งนะทุกคน นึกถึงสภาพมันใหญ่ขนาดใดนะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ ข้อยก็คิดว่าช่างเพิ่นน่ะสิรับผิดชอบ สิมาเฮ็ดให้เสร็จนะคะ เพิ่นมาเฮ็ดสามมื้อเพิ่นก็เว้าโม้เสร็จจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็ความผิดของเพิ่นนะ โดยกรณีที่ว่าเพิ่นไปตัดใยออกแม่นบ่ แล้วใยมันบ่ยอมออก เพิ่นก็เลยไปเจาะอยู่ข้างเทิงหั้นนะ แล้วทีเนี้ยเพิ่นก็ฟ้าวอุดข้างล่าง <coughs> เพื่อที่ว่าจะเร่งงานให้มันเสร็จ เสร็จปุ๊บเพิ่นลืมว่าเพิ่นไปเจาะไว้ข้างเทิง เพิ่นลืมไปอุด เอาปูนไปอุดไว้นะทุกคน เสร็จแล้วฝนมันก็ตกมาอีก น้ำมันก็หยดติบัดนี้นะ มันก็บ่แล้วพ่นสีอิหยังเสร็จปุ๊บ น้ำก็ย้อยต๊อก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  ฝนมันตกนะทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งฟ้าข้างบนนะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เสร็จ เห็นบ่คะ เพิ่นพ่นสีแล้วได แล้วทีเนี้ยฝนมันตกเนาะ น้ำมันก็ไหลไปตรงรูที่เพิ่นเจาะไว้นะคะ มันก็ย้อยป๊อกป๊อกนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บ ไอ้ผู้สามีข้อยก็เลยโทรไป บอกช่าง ช่างก็บอก เอ้ยเดี๋ยวสิไปยามนี้แหละ สามทุ่มก็บ่มา จนเราเปิดประตูรอถึงเที่ยงคืน ก็บ่เห็นโผล่หัวมา ข้อยก็เลยไปทำความสะอาด ไปเช็ดฝุ่น ไปเช็ดหยังออก เพิ่นก็บ่มา จันทร์เพิ่นก็บ่มา อังคารเพิ่นก็บ่มา พุธเพิ่นก็บ่มา บ่รู้ว่าเพิ่นขาดทุนหรือว่าเพิ่นทิ้งงาน หรือว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่จ่ายเพิ่ม เพราะว่าเพิ่นต้องไปซื้อปูนมาอุดนะ แล้วก็ทาสีใหม่ เอาสีมาพ่นใหม่ เอาปูนมาโปะใหม่นะคะ หรือว่าเลาไปรับงานนะ ไปรับงานไว้แล้วเลาบ่สามารถมาได้นะคะ หรือว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่จ่ายเงินให้เพิ่มนะ ที่ว่าเพิ่นต้องไปซื้อของมาใส่เพิ่มจั่งซี้แหม ก็ทำนองว่าช่างเพิ่นขาดทุนนั่นแหละนะ เสร็จพวกข้อยก็รอรอรอบ่มา ค่าเช่าบ้านเนี่ยพวกข้อยจ่ายเดือนพันสองร้อยเหรียญเด้อค่ะ เพราะว่าสามีข้อยให้เป็นเช็คหกร้อยสองใบเนาะก็หนึ่งพันสองร้อยเหรียญเลาขอเพิ่ม ผัวข้อยก็ให้บ่แม่นว่าเลาบ่ให้ เบิ่งเจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดแหน่บ่รับผิดชอบบ่หยังนะคะ เพิ่นเหมือนกับว่าเพิ่นสิบีบให้พวกข้อยเนี่ย ออกนะ เพิ่นสิได้ให้คนใหม่เช่า คนใหม่เช่านี่ก็ขึ้นเป็นหนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันเหรียญนะคะอ่าสำหรับกึ่งบ้านกึ่งอพาร์ตเมนต์สองห้องนอนสองห้องน้ำ เพิ่นอยากจะปรับปรุง modify ใหม่ แล้วก็จะเอาคนมาเช่าคือในราคาที่แพงขึ้นนะ เลาเหมือนเลาแบบว่ากดดันอยากให้พวกข้อยออกจั่งซี้นะ เป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าเลาเคยเว้าอยู่สองครั้ง สามีข้อยก็เลยบอกว่าคันซั้นเราก็ไปขึ้นศาลกันซะ ไอ้สัญญาที่แม่เธอเฮ็ดไว้อะนะ คือบังคับให้ฉันอยู่สามปีอะ ในในราคาเนี่ย หลังจากนั้นน่ะ ฉันจะเช่าในราคาใดก็ได้ แล้วแม่เธอก็มาทยอยขึ้นราคาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเธอก็มาขึ้นทยอยขึ้นเรื่อยๆ สัญญาฉันก็เก็บไว้ เธอจะเอาจั่งใด เราไปขึ้นศาลกันเนาะ ฉันโทรไปปรึกษาไอ้ทางศาลแล้วแหละ เขาบอกว่าให้เก็บใบทนายน่ะ มาฟ้องศาลได้เลย ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านเป็นแบบนี้ เธอ ถ้าเธอจะให้ฉันออก เธอก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าบ้านใหม่ เช่าบ้านใหม่ให้ฉันน่ะ ล่วงหน้าสองเดือนเด้อ แล้วก็มัดจำให้ฉันนำ เพิ่นก็บ่ยอม แล้วก็จ่ายจ่ายให้ฉันนำล่วงหน้าสองเดือน เลาก็บ่ยอม เออ เลาก็เลยบอกว่านั่นขอขึ้นราคาซั้น ขอขึ้นราคาตอดขึ้นทีละหน่อยว่าโควิดบ่ให้ขึ้น สองปีช่วงที่ว่าบ่ให้ขึ้น เลาก็มาลักขึ้น ลักขึ้นเอาทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละห้าสิบ ทีละแปดสิบ ทีละร้อย จั่งซี้แหม แล้วทีเนี้ยไอ้เราก็ให้ ไอ้เราก็คิดว่า เออ ทุกอย่างมันก็แพงขึ้น เลาก็อยากได้จั่งซี้แหม เออ เราก็ให้ แล้วทีเนี้ยเลาก็เหมือนกับว่าเลา เลาอยากได้มากกว่านั้น คือว่าเลาต้องการให้ออก แล้วเลาจะได้เอาคนใหม่มาใส่ แล้วเลาจะได้ modify บ้านทุกอย่างใหม่หมดเลยจั่งซี้แหม เพราะว่าค่าเช่าบ้านอยู่ Albuquerque เนี่ย เริ่มสิแพงขึ้น แต่มันก็เป็นบาง บางบ่อน บางพื้นที่นะคะ อ่า บางพื้นที่ที่ว่ามัน มันสิถูกนะคะ ที่บางพื้นที่มันถูก เพราะว่า พวกขโมย พวก homeless พวกโจรกรรมมันเยอะ มันก็เลยถูก แต่ที่ว่าในส่วนพื้นที่ที่ข้อยอยู่อะ มันทาง มันอยู่ตรงโซนทางเหนือ อ่า ไปอยู่ทางหมู่บ้านที่ว่าราคาค่อนข้างที่จะแพง มันก็เลยมีราคาในการเช่าบ้าน บ้านถ้าซื้ออยู่นี่นะคะ สามแสนเหรียญขึ้นนะ สำหรับสองห้องนอน สองห้องนอน สองห้องน้ำ หรือว่าสามห้องนอน สองห้องน้ำ สามแสนขึ้นนะคะ อ่า บ้านที่อยู่เนี่ย สองแสน สองแสน สองแสนห้าหมื่นขึ้นนะคะ อ่า ตรงเนี้ยเราก็เลยคิดว่าทุกคนก็อัปเดตราคาบ้านที่อยู่ข้างๆน่ะ เพิ่นจะเอาสามแสน เพิ่นจะขายสามแสน หลายๆคนก็อยากได้ราคานั้นนะคะ อ่า การตลาดเนาะ อ่า มันลง มันก็ลงบ่นานนะคะ มันมีแต่จะขึ้นอย่างเดียว เพราะว่าทุกคนก็ยังอยากได้ค่าแรงงานที่แพงขึ้นแม่นบ่ เออ นั่นแหละ พวกการตลาดมันก็อยากได้ค่าแรงที่แพงขึ้นเหมือนกันนะคะ เอ่อ มันก็ขึ้นนะ บ่ว่าค่าบ้าน บ่ว่าหยังก็แล้วแต่นะคะ น้ำมันก็ยังขึ้นราคา ตัวนี้เนาะ ข้อยก็เลยมีความรู้สึกว่าข้อยเนี่ย เห็นสภาพบ้านแบบนี้เนาะ เราจ่ายไป หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะทุกคน ไปคูณเอานะคะ สามสิบเจ็ด คูณแค่ สามสิบเจ็ด นะคะ คูณ สามสิบเจ็ด บาทอะ เป็นเงินส่ำใดนะคะ พวกข้อยเช่าทุกเดือนนะ สามีข้อยเพิ่นเลยถึงแบบว่า อยากจะย้ายออก แล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่สักปีสองปี แล้วก็ไปซื้อบ้านนะคะ ด้วยความคิดที่ว่าพวกข้อยเนี่ย จะกลับไปซื้อที่ดินอยู่ไทยนะคะ บ่ได้นะคะ บ่ได้กลับไปซื้อที่ดินอยู่ไทย เพราะว่าสามีข้อยเพิ่นจะซื้อบ้านอยู่ในอเมริกาเนาะ ด้วยความที่ว่าเลาแต่ก่อนน่ะ เลามีความคิดที่แบบว่าเชื่อเพื่อนน่ะนะว่ากลับไปอยู่ไทยได้จั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็เลยบอกว่า Yes honey มันสิกลับไปอยู่ไทยได้จั่งใด ชี้ซั้นนี้ เจ้าต้องมีเงินไอ้ไปค้ำอยู่ในไอ้บัญชีไทย ธนาคารไทยอะ แปดหมื่นเหรียญ แปดหมื่นเหรียญคูณสามสิบเจ็ดนะคะทุกคนเป็นเงินส่ำใด เจ้าต้องไปค้ำประกันเจ้าไว้ถ้าเจ้าอยากอยู่ไทยสิบปี เลาบอกว่าสิบปีฉันก็เกษียณก็นั่นแหละ เจ้าก็ต้องเอาเงินแปดหมื่นเหรียญน่ะ ไปค้ำอยู่ในธนาคารไทย บ่แม่นธนาคารอเมริกาใด ธนาคารไทยแปดหมื่นเหรียญ เจ้าถึงสิอยู่ไทยได้สิบปี คันบ่ซั้นเจ้าก็เฮ็ดวีซาเกษียณ เลาบอกว่าวีซาเกษียณมันอยู่ได้แค่ปีสองปี ก็นั่นแหล้ว ไอ้ เลาบ่อยากเฮ็ดแบบนั้น เพราะว่ามันต้องเสียเงินเรื่อยเรื่อยไง เลาก็บอกว่า โอ๊ย คันมันเป็นจั่งซั้นบ่เหมือนกับว่าเธอมาอยู่นี่ เธอมาอยู่นี่ เธอได้วีซาชั่วคราวสองปี เธอได้กรีนการ์ดชั่วคราวสองปี แล้วเธอก็ได้กรีนการ์ดถาว ไอ้ ถาวรสิบปี แล้วเธอก็สอบเป็นพลเมือง แต่บ้านประเทศเธอมันบ่แม่นแบบนั้น ไอ้ ประเทศฉันมันแบบนี้กับเธอ มันสิทธิ์บ่คือกันเพิ่นว่า คันซั้นเราก็ซื้อบ้านอยู่นี่แหละ ซื้อบ้านอยู่ในอเมริกา เพราะว่าเธอก็บ่มีพันธะบ่มีความสัมพันธ์ทางครอบครัวเธอ เพราะว่าครอบครัวเธอเหมือนกับแบบว่า แตกสลายขาด ถ้าเขาอยากได้เธอคือเขาอยากได้เงินเธอ คันเขาคุยกับเธอคือเขาอยากได้เงินเธอจั่งซี้แหม ไอ้ คันหมดแม่เธอไป เธอก็บ่มีความจำเป็นที่ว่าเธออยากกลับไปอยู่ไทย แล้วเธอก็บ่ได้อยากกลับไปอยู่ไทย เพิ่นก็ว่าคันซั้นก็ซื้อบ้านอยู่ในอเมริกาแหละ เพราะว่าความฝันของเธอ เธออยากได้บ้านอยู่ในอเมริกา เธอบ่ได้อยากได้บ้านอยู่ไทย แล้วเป็นหยังฉันต้องไปซื้อที่ดินอยู่ไทย ในเมื่อฉันไปซื้อที่ดินอยู่ไทย เธอก็บ่กลับไปอยู่อยู่ดี เธอก็ปล่อยให้ที่มันร้างอยู่ดี ซื้อเปลืองเปล่าประโยชน์เพิ่นว่า คันนั้นก็ซื้อบ้านอยู่ในอเมริกา เพราะว่าลูกจั่งใดก็ต้องอยู่ในอเมริกา สิทธิของเขาคือว่ามันได้มากกว่าอยู่ไทย เพราะว่าการงาน การเรียน ทุกอย่างนะคะ เอ่อ คือมัน มันได้มากกว่าอยู่ไทยนะคะ ถามว่าอยู่ไทยมันน่าอยู่บ่ มันน่าอยู่ในยามเกษียณ เพราะว่าค่าเงินมันถูก แค่นั้นเองนะทุกคน เพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าซื้อบ้านอยู่ในอเมริกากันดีกว่า ดีกว่ากลับไปอยู่ไทย เพราะว่าเลาก็บอกว่าเลาก็จะเฮ็ดงานจนกว่าเลาจะหมดลมหายใจเนาะ เลาจะบ่เกษียณนะคะ เออ ตรงนี้ก็เลยว่า เอ้อ จั่งใดก็เอา เออ จั่งใดก็เอา ก็เลยว่าจั่งซี้ อ่า ด้วยความที่แบบว่าข้อยเห็นแบบนี้สภาพบ้านข้อยแบบนี้เนาะ ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ ข้อยก็รู้สึกว่าข้อยป่วย ข้อยบ่อยากเฮ็ดคลิป บ่อยากหยัง เดินออกมาก็เห็นถังตั้งอยู่จั่งซี้แหม ยามฝนตกก็ต้องเอาถังมารองไว้จั่งซี้ มุบถังบ่ได้จั่งซี้แหม เพราะว่าน้ำมันยังหยดติ๋งติ๋งอยู่ ข้อยก็เลยมีความรู้สึกว่าข้อยป่วย ป่วยที่แบบว่าป่วยกับเจ้าของบ้าน ป่วยกับช่างที่เพิ่นทอดทิ้งงาน และอีกอย่างหนึ่งข้อยไปเบิ่งหลังคาข้างเทิง ข้อยเห็นลวดวางอยู่เทิงหลังคา โอ๊ย โดดเด่นมากเลย ช่างเพิ่นคือเฮ็ดงานแบบนี้น้อนะ ไอ้ลวดน่ะ มันสามารถตกใส่หัวคนนะคะทุกคน แตกได้นะคะ มันลวดเส้น มันลวดขดใหญ่นะคะทุกคน แล้วคือแบบว่าเพิ่นคือเฮ็ดงานแบบนี้ เพิ่นคือเฮ็ดงานบ่เรียบร้อย และอิหยังแบบ แล้วไอ้ฝ้านะคะ ไอ้ปูนที่เขาโปะไว้นะคะ เมื่อมันโดนน้ำเย็นแม่นบ่ มันก็ลอกหล่นลงมาจั่งซี้แหม ผัวข้อยก็ไปเอาถังขยะมาตักนะคะ มากวาดใส่แล้วมาตัก แล้วเพิ่นก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้อิหยังไว้นะคะ ย้านเจ้าของบ้านเพิ่นตุกติกนะ ย้านช่างเพิ่นตุกติกนะ แล้วทีเนี้ยข้อยก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้คือกัน แล้วข้อยก็ถ่ายรูปไว้คือกัน แบบข้อยเห็นข้อยก็บอกสามีข้อยว่าข้อยรู้สึกว่าข้อยป่วย รู้สึกว่าข้อยบ่อยากเฮ็ดหยังเลย ข้อยเมื่อย เมื่อยกับเจ้าของบ้าน เมื่อยกับช่าง แทนที่เพิ่นจะเฮ็ดงานให้เสร็จ เพิ่นโทรมาก็เหมือนแบบหลอกจั่งซั้นจั่งซี้ว่าจะมา ก็บ่มา รอให้ฟ้ามันหล่นใส่หัวคนก่อนติ เลาถึงสิมา ไอ้ใยน่ะ มันโดนน้ำมันก็หนักแม่นบ่ พอมันหนัก ไอ้ฝ้าเดี๋ยวมันก็หล่นลงมาอีกนะคะ รอให้มันเป็นมากกว่านั้นติ จั่งสิกลับมาเฮ็ดอีก รอ รออิหยัง รอให้คนในบ้านเจ็บก่อนติ และอีกอย่างหนึ่งอะ กลางบ้านนะทุกคน living room อะ คือพวกข้อยเนี่ย จะมีโทรทัศน์ แล้วก็จะมีโซฟา แล้วพวกข้อยสิอยู่เนี่ย ทั้งมื้อ ทั้งมื้อทั้งวันจนถึงเที่ยงคืนข้อยถึงเข้าไปนอนอยู่ในห้องนะทุกคน คือแบบตรงเนี้ยพวกข้อยใช้งานกันเยอะนะ แล้วในห้องข้อยอะ จากที่ห้องใหญ่ๆนะ เอาโทรทัศน์เข้าไปวางไว้ คอมพิวเตอร์ก็ต้อง move เข้าไปข้างในอีก เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าห้องพวกข้อยเนี่ย ห้องน้อยกะติดลิดนะคะ ด้วยความที่แบบว่า สองห้องนอนอะ ห้องเมลิน่าก็เต็มนะคะ เอาของเข้าไปใส่ไว้ ห้องพวกข้อยก็โทรทัศน์เข้าไปใส่ไว้ เดี๋ยวมันมีความรู้สึกแบบว่า เออ เราเคยอยู่แบบกว้างๆ แล้วต้องเรามาอยู่แบบแคบๆจั่งซี้แหม แล้วห้อง living room อะ มันใหญ่นะคะ เราใช้ประโยชน์ เราอยู่ทั้งมื้อทั้งวันนะคะ พวกข้อยอะ กับเมลิน่านั่งทั้งมื้อทั้งวันนะคะ จนถึงเที่ยงคืนพอเมลิน่าก็มานั่งมาใช้อยู่เนี่ยทั้งมื้อทั้งวันมาเบิ่งหนังกัน เสร็จปุ๊บโทรทัศน์ต้องย้ายเข้าไปอยู่ในห้อง มันมีความรู้สึกแบบว่ามันมันบ่ใช่นะคะ Cheese อือฮึ ไปล่ะไปเบิ่งการ์ตูนไป เนี่ยล่ะข้อยถึงอยากให้พวกเจ้าเบิ่งนะคะว่า สภาพบ้านข้อยมันที่เช่าเนี่ยมันเป็นจั่งใด เจ้าของบ้านเพิ่นมีความรับผิดชอบแค่ใด แล้วช่างมีความรับผิดชอบแค่ใดนะคะ เหมือนแบบว่าความรู้สึกอะ เดี๋ยวซั้นนี่ เหมือนถูกลอยแพจั่งซี้แหม จั่งใดข้อยก็ไปแล้วเด้อ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลก์นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ
G G.